Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam Facebook รวมไปถึง YouTube ด้วยนะจ๊ะ จะเจอกับนกกี้เช่นเคยนะคะ อย่างที่บอกไว้นะคะ เมื่อคลิปที่แล้วว่าเราจะมารีวิว สีปากนะคะ การทาลิปสติกจาก ลิปสติกยี่ห้อลามครามนั่นเองนะคะ ที่มีใครหลายคนถามถึงนั่นเองจ้า แล้วตอนนี้นะคะ ก็ไปเฟ้นหามาเจอแล้วนะ ส่วนสถานที่นะคะ ลองย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้กันแล้วกันนะ ว่านกกี้ซื้อที่ไหนมานะคะ ก็ เริ่มจากสีแรกเลยนะคะ เราจะใช้สามสีด้วยกันนะคะ อันนี้เนี่ยคือสี คูเก้นะคะ นี่ นะคะ ทาลงบนริมฝีปากเป็นสีแรก ทากันเลย อืม ถ้าใครหลายๆคนที่แบบว่า เอ่อ ไม่ชอบสีสันสดใส ก็ใช้สีนี้สีเดียวก็ได้นะคะ หรือว่าใครอยากจะแบบ เฮ้ย มันซีดไปอะ บางคนไม่ชอบเนาะ ก็ เติมสี Cosmo Pop ลงไปนะคะ นี่ Cosmo Pop ตามลงไปเลย ทาทับไปเลยนะคะ อืม นะ สีต่างกันมะ อืม นี่ สวยไหมคะ อันนี้มันก็จะออกแบบว่า ชานมเย็นน่ะ นะ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ชอบอีก โอ๊ย มันดูแบบ ไม่ใช่สไตล์อ่ะ ไม่ใช่สไตล์ มัน ก็มาเพิ่มสีกันอีกสีหนึ่งนะคะ ก็เป็นนี่เลยนะคะ อันนี้เป็นสีของ Great Pink Planet นะคะ เห็นหรือเปล่าเอ่ย นี่แหละ เป็นสีชมพู ชมพู ชมพูนะคะ ทาลงไปเลยอีกชั้นหนึ่ง อ่า เฮ้ย ต่างกันปะ นะ นี่ อ้าย มันก็จะออกแบบ นี่เลย เป็นสีนมนม ใช่เลยนะคะ ดูในกล้องมันอาจจะไม่เห็นแบบชัดมากเท่าไหร่ แต่รับรองว่า ถ้า จากตรงนี้แล้วมันจะเห็นได้ว่ามันสวยมากเลยอ่ะ นี่ เห็นไหม สวยได้อีก อ้าวบอกเลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่แบบ เขาเรียกว่า เอ่อ จะเพิ่มความเด่นชัด ให้กับ ริมฝีปากของเรา ก็แนะนำเป็น ดินสอสีขาวนะคะ ดินสอสีขาว อันนี้เหลาแบบว่าน่าเกลียดมากเลยอ่ะ ใช้ใช้กบเหลาดินสอแล้วมันหักอ่ะ ก็แนะนำให้ใช้เป็นมีดเหลาดินสอแล้วกันนะคะ นี่ก็เป็นดินสอสีขาวอ่ะ ดินสอแบบเนื้อแมทอ่ะ ทาบนเนี่ยริมฝีปากข้างบนนี้นะคะ ก็ขอบข้างล่าง เพื่อปากเราจะได้เด่นชัดขึ้น นะคะ และเพื่อให้ อ่าริมฝีปากของเรานะคะ คือสีเนี่ยให้มันติดริมฝีปากของเราแบบทนนานยิ่งขึ้น เราก็ใช้วิธีการ เม้ม กับกระดาษทิชชู่หนึ่งที แค่นั้นเอง ปั๊บ อ่า แค่นี้นะคะ สีริมฝีปากของคุณนะคะ ก็ติดทนนานเป็นชาติเลยแล้วค่ะ เน่ อ่า นะคะ สวยปะ นี่ ลิปสติกลามคาม โอ้ย ช่วยให้คุณผู้หญิงนะคะ สวยได้ ยังไงไปหาซื้อได้นะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย